udon bis pun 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 you see you see ho wah tap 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 yo Thank

I think here you have Wi-Fi too, no? Mm. Huh? I think so. You can check. Right. Nice. Otherwise, you can go now ask here. Oh, this number you put before. Right. My other phone, yeah. Oh, phone. yeah. ฝ่ฝนฝนเ่นอ่านแ่วเเล่นอย่างถ้าอย่าเล่นต่อท้ายอายเข่าเดือดเคือดเดือดบอบอมี่อีอย่างเล่นไหลามันตะกี้เนาะ้ายมันของเด็กน้อยว้ายน่ะ ม่วนบ่ม้วนมังไดี๋ยวโอ,อ,อ,อ้คืออันนั้นเอียงกาะน้นปลายมาตะก,กี้เขาเขาเอาของเล่นขึ้นบุเนาะมอมมีเลยแม่ตะกี้คือของเล่นหลายอยู่